เรื่องนึงที่อยากจะอธิบายผู้ปกครองก็คือว่าเวลาลูกมีปัญหาสมาธิสั้นมาเนี่ย จริงๆแล้วบางทีจะบอกว่าเรื่องสมาธิสั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่คอขาดบาดตายเลย ยาสมาธิสั้นเนี่ยไม่กินก็ได้นะ แต่ที่เราให้กินน่ะเพราะว่า ในยุคนี้นะสังคมเนี่ยนะมันอาศัยการเรียนที่จะต้องประสบความสำเร็จ แล้วก็ชั้นเรียนก็ใหญ่เด็กก็ไม่ค่อยมีสมาธิ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องกินยาแต่ถามว่าถ้าเกิดบางช่วงไม่มียา อย่างเช่นตอนเนี้ยนะช่วง สองสาม เดือนเนี่ยนะยาขาดตลาด ไม่มียานะก็ไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องกังวลมาก ก็ ก็ต้องยอมรับสภาพว่าไม่มียายาสมาธิบางปี ในแต่ละช่วงปีจะมีขาดตลาดบางเดือนนะคะ ยานี้ต้องสั่งจากกระทรวงเป็นคนสั่งไม่ใช่ว่า สามารถสั่งได้กระทรวงสาธารณสุขต้องเป็นคนสั่งนะ เอ่อทีนี้ก็จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากของการดูแลเด็กสมาธิสั้นคือ หนึ่งต้องเลี้ยงลูกให้มีระเบียบวินัย สองมีความรับผิดชอบและสามมีความขยันอดทนมุ่งมั่น ถ้าคุณมีสามอย่างเนี่ยชีวิตไปได้ดีแน่ แต่ปัญหาของเด็กสมาธิสั้นในหลายหลายคนที่มันแย่เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ฝึกวินัย ไม่ได้ฝึกความรับผิดชอบไม่ได้ฝึกให้มีความมุ่งมั่นขยันอดทนพอไม่มีทั้งสามอย่างเนี่ยชีวิตก็พัง แม้เด็กธรรมดาที่ไม่มีปัญหาสมาธิก็พังจริงไหม เด็กที่ฉลาด ไอ คิว หนึ่งร้อยสามสิบก็พังนะ เด็กที่ไม่ค่อยฉลาดแต่มี มีวินัยมีความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นขยันอดทนก็ยังไปได้ดีกว่าเด็กที่ ไอ คิว อัจฉริยะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องการสร้างในเด็กทุกคนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กสมาธิสั้นเหตุผลเพราะเด็กสมาธิสั้นไม่ค่อยมีสมาธิอยู่แล้ว แล้วก็ทำอะไรก็มักจะรวดเร็วไม่คิดไม่คือพูดง่ายๆว่า ถ้าคิดสักนิดหนึ่งแล้วรับผิดชอบสักหน่อยเขาก็จะยั้งตัวเองได้เด็กสมาธิสั้นยั้งตัวเองไม่ค่อยได้เราก็เลยต้องฝึกความรับผิดชอบตรงนี้ ว่าเราก็ต้องฝึกความขยันอดทน หนักเอาเบาสู้และมีเป้าหมายเพราะว่าเด็กสมาธิสั้นชอบทำอะไรเร็วๆความอดทนเนี่ยบางทีมันต้องทนกับของที่ซ้ำๆที่น่าเบื่อใช่ไหมเด็กสมาธิสั้นทนของที่น่าเบื่อไม่ได้มันคุณก็ต้องฝึกความขยันอดทนแล้วตั้งเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็ไม่ขยันอดทนนึกออกไหมเพราะนั้นถ้าเราฝึกลูกให้มีวินัยมีความรับผิดชอบขยันอดทนมีเป้าหมายอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ภาวะสมาธิสั้นดีขึ้น ถึงแม้เขาจะมีภาวะสมาธิสั้นมากแต่ถ้าเขามีสามสิ่งนี้เข้าไปได้ดีแน่ วันนี้ก็เพิ่งดูเคสที่มา follow up นานแล้วตั้งแต่เจ็ดขวบนะคะ ตอนนี้สามสิบสี่แล้วนะ เป็นสมาธิสั้น แต่ เรียนจบวิศวะ ได้งานดีๆทำ แต่เขามา follow เพราะมันเป็นความเคยชินของเขาที่อยากมาพบแพทย์ อยากมาได้คำแนะนำ ถามว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไรมากมายไหม เขาก็มีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของการทำงาน เพราะบางทีสมาธิหลุด แต่เขาก็รู้จักจัดการในเรื่องของการกินยา เขายอมรับตัวเองเข้าใจตัวเอง แต่เขาสามารถใช้ชีวิตได้ดีเขาแต่งงานแล้วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลเวลาลูกมีปัญหาสมาธิ แค่ทำในแบบที่อธิบาย โอเคไหมคะ อย่าเลี้ยงลูกด้วยความวิตกกังวลหรือกลัวมากไปนะ ในอนาคตมันมีเรื่องต้องกังวลอีกเยอะ แล้วเรื่องสมาธิสั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าทำตามคำแนะนำนี้นะคะ โอเคไหม?